สบายดีเมื่อนี้รู้สึกอยากกินตำสมนะทุกคนคำ่คำๆมืดๆแล้วคืออยากกินตำสมก็งเลยชิ้ตำหม,มากักม่วงให้ทุกคนกินเนมือนี้เนาะไปกินน้ากันเด้ออ่าตำสมแบบแบบลาๆเนาะตำส้มแบบเลาๆหนะมับบออกม่วงก็เอาในเฮือนเจ้าของเองนะทุกคน ตันนี้งานมนมีเจ้าของค่ะเออมียนมม่วงจ้าสองสำกบดอกนันเป็นหลายหลายปีนี่นะแต่ว่าผลประตกใส่ต้นดอกก็เลยคุมหมดเลยจะเป็นบัวลายเนาะเป็นบัวลายสำดอกแต่ก็พอได้กินได้ซื้อจ้าจ้า ผัดซุกกระแทบแบ่ด้วหม่วงอันนี้ม่วงอองล่องมะม่วงออ,องล่องเอาให้นมดเลอวทุกคนเอาให้มันหมดเสียด้มันโอ้ยเนี่ยพักผักผักผักุักผัเด้กผักผักผักผกผัเผกก เจ้าหนี้กับอากาศฮอนอุบอ้าวลายบุรไปทางใดเนาะหาเงินก็บลำบากเลยทุกคนเอ้ยหาเงินก็บลำบากแท้ๆ่วงนี้ไก่ซีฮอดบุญหดนำลาวละเอ,อิญบุญหดนำไทยละเอ,อิญสงกรานไก่สีฮอดแ้วไก่สีฮอดแไปแหงหาเงินลำบากทุกคนเ้ยยังกับแพง สู่ไปนำกันเด้อสู่พาพันวิกิตไปน้ำกันบหูมันมีมาเห็นยังเนาะโควิดเนรอเจโควิดมานี่คนรวยก็กลายเป็นคนถูกคนถูกก็ใแห้งถูกเข้าไปเนาะทุกคนหลังจากผักแล้วแล้วเนาะจะม,มาใส่สิ่งที่ขาดมาได้ว้าหอม ตามแบบแบบลาวตามขายก็ได้นะทุกคนตามขายก็ขายดีดีเด้ตามออมะม่วงคกละสิบหาคกละสิบเนาะคกละซาวบาทนั่นเองค่ะอยู่เมืองไทยกู่ทีท่ลาวเราครกละสิบพันสิบหาพันสิบหาพันเลยถือว่าแพงนะทุกคนเนาะตัวตัวข่อยเองนี่บ่มัก บวมกักหัวผักบัวลายเนะเาะก็ทีใส่บวลายวันไหนเด้อความจริงคันบวมหมักลายบวมหมักกินหัวผักบัวเลยแหละจะใส่ให้มันมีรลชดซิดตัดกันน้อยหนึ่งประมาณนี้เนาะอ้อยแสบตา จะร้องไห้ตัวเองกับเมื่อยกับการเสาร้าั่นแล้เนาะทุกคนเอ้ยมันบวไหวนะคะเงินเห็นแต่ขาเศร้า กันเป็นไปได้ก็อยากพยายามจะทำ u t u b e ให้มันผ่านไวๆเนาะผ่านไวๆกันอย่างหน่อยก็ได้เงินจาก youtube เพราะก็พอได้มีเง,ง,งินใสเงินใสเงินเที่ยวแต่ว่าก็บหุหงุบุหิเห็ดคอนเทนต์ยังบุหูุบหงเห็ดแนวใดตัวข่อยเองกับบุมีทั้งแฟนบุมีทั้งมูงไม่มีทั้งเพื่อนสนิทเพื่อนก็ไม่มีแฟนก็ไม่มี ลูกสาวก็เป็นคนขี้อายนางจะมาช่วยทำนางก็ทำนางกับเขาทำก็ได้ได้ต้องแบบนี้เลยทุกคนแบตตองขอขอบใจหลายๆที่บะมีคนเข่ามาหับซ้มแล้วก็เข่ามาคดติดตามให้เป็นกำลังใจให้คุณแม่เลี่ยงเดียวเลยเด้อเป็นกำลังใจให้คุณแม่เลี่ยงเดียวเ้อทุกคนเด้อนะ เราจะมาเริ่มขั้นตอนการตํากันเลยแบบนี้ ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลผงชูรสแป้งนัวประมาณนี้เนาะเพราะว่าเป็นคนแบบ กินเป็งน,นัวลอยนะแป้งน,นัวก็ามาต้ำต้ต้มต้มวอาวใสมม่วงลงไปได้พรจกัก กินคนเดียวได้ทุกคนเลยกินค,คนเดียวนั้นหลายเกินไปกินบะหมอ่ขึ้นหนึ่งดำดำให้มันช้ำๆก่อนเด้อทุกคนเด้อ ช้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็ที่หัวใจสำคัญของการตำทีลาวปลาลาอันนี้คือปลาแดกปรุงสำเร็จแล้วเนาะปรุงสำเร็จแล้วแบบคนลาวเขาปรุงเองนะแด็เอามาต้มเรียบร้อยแล้วอันนี้คือต้มซุปเนาะตัวเขาเองบอกกินปลาแดกลิบเด็ดขาด ข้าคั่วเขาคั่วใส่เข้าคั่วลงไปคั่วยัง้างๆมาหนึ่งใส่ปลาอีก แซ่บแซ่บมากตำมะม่วงแบบราว์ราว์ วด่วดววสับปากบอกทุกคนนี่เรียบร้อยแล้วเจ๊เองกับบัวหมักพักบัวมาได้เนาะนี่คือคพักบัวบัวหมักพักบัวหลายแต่เมื่อนี้พริกกับบัวดแดงเป็นได้เนาะทุกคนก็เลยสีสันไ่้อย,อย่างงามเป็นได้เนะาะครับคุณได้หมักเขาขวด ก็ใส่เติมได้เลยเด้เอเข้าคู่อ่ะว้าเสร็จแล้วไม่กินน้ำกันเด้อตำมะม่วงตอนนี่สิบนาฬิกาหรือแปดโมงกลางคืนดีนเองบายบายขอบใจทุกคนที่เข้ามาหับชมเด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่เลี้ยงเดียวจะได้ผ่าน youtube ไวๆเนาะจะได้มีตังมาเลี้ยงลูก ดังมาทำทุนร้านเสริมสวยเด้อขอบใจเด้อทุกคนบ๊ายบาย